ครุฑรุกสวรรค์ เสริมอำนาจ วาสนา บารมี ทรัพย์สิน เงินทอง ตามคติโบราณว่าไว้ ผู้ใดอยากได้อำนาจ วาสนา บารมี ทรัพย์สินเงินทอง ให้บูชาพญาครุฑ เนื่องจากพญาครุฑนั้น เป็นตัวแทนแห่งความดี ความซื่อสัตย์ กตัญญูรู้คุณ เปี่ยมด้วยคุณธรรม และเป็นผู้ทรงพลังอำนาจเหนือกว่าผู้ใด อีกทั้งยังเป็นพาหนะของพระนารายณ์ และได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ แม้กระทั่งวัชระหรือสายฟ้าของพระอินทร์ จะทำได้ก็เพียงแต่ทำให้ขนปีกของครุฑหลุดร่วงลงเพียงเส้นเดียวเท่านั้น ครุฑมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณ อันหมายถึงผู้มีปีกอันวิเศษงดงามทรงพลัง ครุฑเป็นสัตว์ใหญ่ อาศัยอยู่ณวิมานฉิมพลี มีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรี มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาล แข็งแรง บินได้รวดเร็ว มีสติปัญญาแหลมคม อ่อนน้อมถ่อมตน ในมหากาพย์อย่างมหาภารตะนั้นเล่าว่า ครุฑเป็นพี่น้องกับนาค แต่ต่อมาภายหลังเกิดมีความขัดแย้งกัน เลยกลายเป็นศัตรูกัน โดยครุฑและนาคนั้น เป็นบุตรของพระกัสยปะมุนีเทพบิดร มารดาของครุฑนั้น คือนางวินตา ส่วนมารดาของนาคนั้น คือนางกัตถรุ ในกาลต่อมา นางกัตถรุและนางวินตา ได้พนันกันถึงสีของม้าอุจไฉสรบ ที่เกิดขึ้นในคราวกวนเกษียณสมุทร ซึ่งเป็นสมบัติของพระอินทร์ โดยพนันกันว่าหากใครแพ้ ต้องตกเป็นทาสของอีกฝั่งหนึ่งเป็นเวลาห้าร้อยปี นางวินตาทายว่า ม้าสีขาว ส่วนนางกัตถรุทายว่าม้าสีดำ ความจริง ม้านั้นเป็นสีขาว ดังที่นางวินตาทาย แต่นางกัตถรุใช้อุบายให้นาคพ่นพิษใส่ม้าจนเป็นสีดำ นางวินตาไม่ทราบในกลอุบาย เลยต้องยอมแพ้และตกเป็นทาสของนางกัตถรุเป็นเวลาถึงห้าร้อยปี ต่อมาภายหลัง เมื่อครุฑได้ทราบสาเหตุที่มารดาของตนตกเป็นทาส จึงคิดที่จะหาทางช่วยเหลือมารดา นางกัตถรุ จึงได้ให้ครุฑไปเอาน้ำอมฤตมาให้แก่พวกนาคเสียก่อน จึงจะให้นางวินตาเป็นไทย ครุฑ จึงได้บินไปยังสวรรค์เพื่อเอาน้ำอมฤต จึงเกิดการต่อสู้กันระหว่างพระอินทร์และเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายที่ติดตามมา ฝ่ายเทวดานั้นไม่สามารถเอาชนะได้ พระอินทร์ จึงได้ใช้วัชระ ซึ่งเป็นอาวุธที่พระอิศวรประทานให้โจมตีครุฑ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรครุฑได้แม้แต่น้อย ฝ่ายครุฑได้สลัดขนของตนให้หล่นลงเพียงเส้นหนึ่งเพื่อแสดงความเคารพต่อวัชระ และรักษาเกียรติของพระอินทร์ผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพ เมื่อพระนารายณ์ทรงทราบเหตุ ก็ได้ออกมาขวางครุฑไว้ และได้สู้รบกัน ต่างฝ่ายต่างไม่อาจเอาชนะกันได้ ทั้งสองจึงทำข้อตกลงยุติศึกต่อกัน โดยพระนารายณ์ได้มอบน้ำอมฤตให้ ด้วยเหตุที่ครุฑมีความกตัญญูต่อมารดา และประทานพรแก่ครุฑ ให้เป็นอมตะ และยังให้ครุฑอยู่สูงกว่า เมื่อพระองค์ทรงประทับบัลลังก์ ส่วนครุฑ ก็ถวายสัญญาว่า จะขอเป็นพาหนะแห่งพระนารายณ์ตลอดไป น้ำอมฤตนั้น มีคุณวิเศษเป็นอย่างยิ่ง จะเกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทร โดยมีพระวิษณุเทพ เสด็จลงมาเป็นประธาน ในการทำการเคลื่อนย้ายภูเขามันทระ ซึ่งเป็นภูเขา ที่เป็นแหล่งกำเนิดมณีนพรัตน์ แต่เนื่องจากเทวดาฝ่ายเดียว ไม่สามารถกวนเกษียรสมุทรให้สำเร็จได้ จึงต้องชักชวนเหล่าอสูรมาร่วมมือกัน ต้องทำให้ทะเลน้ำนมกระเพื่อม จึงจะเกิดเป็นน้ำอมฤต และต้องใช้ลำตัวพญานาควาสุกรี มาพันรอบภูเขามันทระ จากนั้น ต่างฝ่ายต่างดึงให้ภูเขาสั่นไหว จนทะเลน้ำนมกระเพื่อม ซึ่งต้องใช้เวลานานนับพันปีกว่าจะได้น้ำอมฤต ระหว่างนั้น ภูเขามันทระถูกป่วนจวนจะทะลุพื้นโลก ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องอวตารเป็นเต่าเอากระดองมารองรับภูเขาไว้ไม่ให้โลกแตก ดังนั้น น้ำอมฤต จึงมีคุณวิเศษอย่างยิ่ง เมื่อผู้ใดได้ดื่มแล้วจะเป็นอมตะ มีพละกำลังมหาศาล ครุฑรุกสวรรค์จากตำนานความเชื่อสู่งานจิตรกรรมและประติมากรรมอันทรงคุณค่า แห่งพญาครุฑผู้ทรงพลังอำนาจ หนุนดวงชะตาเสริมบารมี กลับร้ายกลายเป็นดี นำพาผู้ศรัทธาสู่ความมั่งคั่งรุ่งเรือง ครุฑรุกสวรรค์ เป็นผลงานประติมากรรม ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านพญาครุฑ ในลักษณะกึ่งคนกึ่งเทพ คือมีลำตัวเป็นคน มีหัวและขาเป็นนกตามแบบสากลนิยม ลักษณะกระพือปีกอันทรงพลัง สามารถเกิดเป็นพายุ หมุนหอบเอาโถน้ำอมฤตอันมีคุณวิเศษขึ้นมา ข้างโถน้ำอมฤต ยังมีขนปีกของครุฑที่สลัดไว้อยู่เส้นหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้ให้เกียรติแก่ผู้สมควรได้รับเกียรติ เนื่องด้วยพระอินทร์นั้น คือผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องสวรรค์ โดยผลงานดังกล่าวสืบเนื่องจากแนวคิดจากอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียม ประธานดำเนินงานแห่ง Artmulet และดอกเตอร์ทรงพลเขมะบุญกุล ที่ปรึกษาโครงการ ผ่านจิตรกรเอกอย่างอาจารย์เกรียงกมลนาคบางแก้ว และประติมากรดังอย่างอาจารย์สุชาติแซ่จิว โดยศิลปินทั้งสองท่าน สามารถรังสรรค์ปั้นแต่งผลงานครุฑรุกสวรรค์ในครั้งนี้ได้งดงามอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งเส้นสายที่พลิ้วไหวต่อเนื่อง ทรงพลังอำนาจ และลงตัวอย่างที่สุด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับมีไว้เป็นเครื่องเจริญสติ เป็นมรดกสืบทอดไปยังลูกหลานในภายหน้า และเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยสืบไป งานประติมากรรมครุฑรุกสวรรค์ ผู้ออกแบบแนวคิดและรังสรรค์ผลงาน Artmulet วัตถุประสงค์ ร่วมจัดสร้างที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมวัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง พิธีพุทธาภิเษก และบวงสรวงเทวาภิเษกณพระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง ผลงานทุกชิ้น หล่อด้วยโลหะบรอนซ์ออสเตรเลียหรือสำริด สำหรับท่านที่ต้องการสั่งจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ Facebook Inbox artmulet Facebook Inbox artmulet Official Instagram artmulet ไลน์ ไอ ดี at artmulet เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท artmulet ดอท คอม และที่วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง